สวัสดีค่ะทุกคน โมพามาเก็บ ผักหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวโมจะ <laughs> ดึงเหงื่อ โมจะเอาไปนึ่งหอยแมงภู่นะคะ เดี๋ยวพากินหอยค่ะวันนี้ อุ้ยทุกคนค่ะ นี่เดี๋ยวโมพามาดูไอ้นี่ก่อนโมมาพามาอัปเดต ยอดของผักหวานนะคะที่โมรูดใบไว้คราวที่แล้วนะ มันยาวแล้วจ้าเดี๋ยวโมให้ดู นี่ค่ะ ช่อนี้ยาวบืดบาดเลย เห็นไหม อันนี้โมจะไม่เด็ดเขานะคะปล่อยให้มันแตกเนาะ นี่นะยาวแล้ว แต่ว่าข้างบนนู้นยังสั้นๆอยู่เลย เห็นไหม โอ้ กำลังแตกเต็มเลยค่ะ ใครที่มีต้นผักหวานนะคะโมแนะนำให้รูดใบเลยนะคะรูดให้เกลี้ยงเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะแตกยอดเห็นไหม มันไม่ตายนะคะมันแตกยอดให้เราได้กินใหม่นะคะ เห็นไหม มันแตกตรงนี้ค่ะตรงที่เรารูดใบออกนี่แหละ แตกทุกกิ่งเลย ตรงไหนที่เราเด็ดใบมันจะแตกนะตรงไหนที่เราไม่เด็ดใบมันก็ไม่แตกให้เราเด้อ โมสงสัยจะได้เก็บก่อนไปพัทยานะคะ เดี๋ยววันไหนโมเก็บแล้วเดี๋ยวโมพามาเก็บนะคะ โมพาทุกคนมาเก็บค่ะนี่ อันนี้ยาวแล้วใกล้เก็บได้แล้วเนี่ย นี่นะ นี่ค่ะอันนี้คือที่โมจะพามาเก็บ นี่ค่ะโมจะเอาไปนึ่ง เขาเรียกอะไรนะไม่ใช่นึ่งเนาะ อบหอยแมลงภู่โมซื้อหอยแมลงภู่มา เดี๋ยวจะไปตำน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เด็ดเอาแต่ยอดสวยๆเนาะ นึ่งอบใส่หอยแมงภู่ หอมค่ะใส่เยอะๆโมชอบกินยอดมันด้วยนะคะ เอาไปอบไม่ใช่ว่าอบแล้วไม่กินนะโมกินยอดเขา นี่ค่ะใส่เป็นกำเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ นึ่งหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะ มากินกับโมมากินกับโม นี่ค่ะหอย เดี๋ยวโมจะพากินหอย ตัวไม่อ้วนนะคะ อันนี้ซื้อมานะคะไม่ใช่หาเองเนาะเดี๋ยว เอาไว้ไปพัทยาเดี๋ยวโมจะพาไปหาเนาะ น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มทำเองค่ะ นี่ค่ะทุกคน มากินด้วยกันกับโมจ้า แซ่บ